สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เราจะมาไหว้ให้สองท่านนะคะ วันนี้เนาะ มาค่ะมาดูของที่จะไหว้เนาะค่ะเนาะ
เทียบเลย
อีกคนหนึ่งก็จะไหว้เฉยๆนะคะลุงจิมมี่
อีกคนหนึ่งจะไหว้
ไหว้เฉยๆเพราะว่าเขาแบบ นึกถึงองค์ปู่แล้วเขาบอกว่าเขามีหมาตัวหนึ่งชื่อดัมมี่นะคะ
ดีนะไม่จิมมี่เนาะ
ค่ะเขาชื่อหมาดัมมี่เนาะเขาอธิษฐานกับองค์ปู่แล้วก็
ไม่ใหญ่ดีครับ
หมาตัวนั้นก็หายดีนะคะก็จะเดินได้แล้วค่ะตอนนี้ก็เลยให้แม่ผู้ใหญ่มาถวายไข่100 ฟองนะคะแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ผลไม้ค่ะ แล้วอีกท่านหนึ่งก็จะให้รำนะคะ
โอ้นี่นะครับ สองท่านเหรอครับวันนี้
อ่ะ ค่ะ อีกคนหนึ่งนะให้ไหว้ให้เนี่ยถวายเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าสุนัขของเขานะป่วยนะคะเนาะแล้วก็มันจะเดินได้แล้วค่ะตอนนี้ก็เลย มาถวายนะคะเพราะว่าสำเร็จในสิ่งที่คิดแล้วค่ะก็
อ๋อ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะ
เดี๋ยวให้พ่อยกลงมาเลยค่ะ
พ่อตัวนั้นเอาใส่เลยบอก
ค่ะใส่เลยค่ะโอ้ยังไม่ได้ยกออกเลยนะคะลุงจิมเดี๋ยวค่ะหนูจะ เอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ
เราต้องเอามาต่อเข้าไปเลย
เอามาต่อกันเลยลุงจิม
เอาอย่างละชุดขึ้นก่อน
ค่ะชุดหนึ่งมาก่อนค่ะลุงจิม เอาไข่มาค่ะ ยกอันนั้นก็ได้ลุงจิมนะ
ข้างนั้นสองคน
ขึ้นนี่ก็ได้ค่ะลุงจิมอันไข่เนี่ยนะคะ ได้เลย ถ้าเมื่อวานเราก็ยกลงไปก็ได้ค่ะ ก็ยกลงถ้างั้นอย่าเพิ่งเอามาค่ะของเราเนาะ เลื่อนไปข้างหน้าก็ได้ค่ะพี่จิมอันนี้ที่วันนี้เดี๋ยวเขาเอามาอีก นี่นะคะแม่ผู้ใหญ่ก็ขออนุญาตนะคะ จุดธูปเนาะ ให้กับFC นะคะที่ บนไว้กับองค์ปู่นะคะ บอกว่าให้ สุนัขนะคะ ชื่อดัมมี่นะคะเขาก็หายนะคะเนาะแม่ผู้ใหญ่ก็มาทำตามสัญญานะคะ ให้องค์ปู่รับรู้ไว้เพราะว่าเขาว่าวันที่7จะให้แม่ผู้ใหญ่มาไหว้นะคะ มาถวายนะคะ ได้ทำตามแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนนะคะ ขออนุญาตจุดธูปนะคะ เพื่อให้องค์ปู่รับรู้นะคะ แล้วก็ ผลไม้ยกลงมาเลยค่ะพี่ น้ำได้ไหมล่ะ เดี๋ยวนะคะไอ้คุณพี่ไปเอาผลไม้9อย่างมาอยู่จ้า อยู่บนรถนะคะ1ถาดใหญ่เลยนะคะ มี9อย่างนะคะ
ทหารเขายกเขาจะบอกว่า ยกอก
โอ้ยกอกอึกบอก
นี่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปก่อนนะคะ เจ้าแรกเนาะ
เมื่อเช้านี่เห็นป้าแตนแซว แซวลุงจิมนะ
ครับผม
ว่าไงนะว่าไงนะ
ครับอะไรนะ คนแก่บอก
เห็นป้าแตนซิวอาแซวลุงเมื่อเช้า
นี่เด้นี่เด้ทานของเรานี่
นี่นะคะก็มีไข่ต้มนะคะ กี่ฟองคะแม่ใหญ่เนี่ย99บอก
100ค่ะ
100โอ้นะคะไข่100 ฟองนะคะ FC
เอา อันนี้ละนอนย่ำย่ำย่ำจะจุดเลยไปหามากาแฟให้ข่อยแน่เฮ้ย
ก็ขันหมักเบงนะคะ FC กาแฟอยู่นี่เด้ค่ะแม่ใหญ่ไปใส่แล้วไฟจุดเดี๋ยวมื้อเช้านะไปเอาไปใส่เลยค่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ยคือไหวเท่
ไม่ อยู่กระเป๋าเล็กเบนมีนะ
เอามาเนี่ย
ครับ
โอ้
แต่ก่อนมันติดอยู่ตรงนี้เด็
ครับ
ไม่มันอยู่กับนี่แหละเมื่อเช้านี่น่ะ
ครับ
แม่ก็จุดก็วางไว้เลยเขาหยิบไปบอกลืมไว้
พอเอากาแฟมาเนี่ย
ครับ
ไม่คือเห็นแล้ว
อันเล็ก
อยู่โต๊ะเลยเห็นแล้ว
ยังไม่มาครับ ครับครับ ว่าไงครับ
ว่าแดดหอนแต่เหอะ โอ้ไม่ใหญ่ จุดไฟ อืม
เดี๋ยวลุงมนมาเดี๋ยวผมโทรบอกเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แล้วมันหล่มอยู่นะ
มันลมค่ะมันลม
มันลม ลมพัดตึง
ไม่ไปเอาเทียนเท่านั้นนะ
อาเทียนชิละแมะ
มันไปอยู่ที่เลยละที
เทียนแล้วตรงนั้นมีไหมหมดบอก
เทียนเมิด เทียนเมิด
โอ้เทียนหมดว่าสัน
ได้อยู่กับพี่
ไม่เมื่อคืน
ว่าไงคะน้องกัปตันมาแต่เช้าเลยกินข้าวเช้าหรือยัง
สวัสดีครับ ครับผม ยังเลยครับ
โอ้เหมือนกัน <laughs> ทั้งคน
วันนี้รำฉลองอะไรครับ
อ๋อฉลอง100,000 วิวจ้ะ
ฉลอง100,000 วิวโอ
จ้ะเพราะว่าเป็นคลิปแรกเลยกัปตันที่ได้แม่ดีใจมากๆเลย
้ ในชีตั้งแต่ทำ YouTube มา
น้ำตาแทบไหล
โอ
นะโมตัสสะภะ
เพราะว่า
้
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ช่องแม่พีเป็นช่องเล็กๆเนาะแม่ไม่เคยมีนะ
นะโมตัสภะคะวะ
ครับผม
แสน
โตอะ
ถึงแสน
วิว
ระหะโตสัมมาสัมพุท
วิวนะคะแต่
หนึ่ง
ธัสสะ
ตรงนี้
คลิป
หนึ่ง
นะคะ
นะโม
คลิปนะคะ
ได้แสนวิว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็เลยมารำให้องค์ปู่เพราะว่า มีที่แรกน่ะ มันยังไม่ถึงเนาะ FC ก็เลยเดี๋ยว
อิมานิ
ไม่แน่นะแม่พีอาจจะถึงแสนวิวแอดก็เลยว่า
สกาเรนะชัยยะ
อืม
สาธุองค์ปู่นะถ้าถึง100,000วิวแอดจะ
ชัยยะเวสสุวรรณ ราชานาคามหาลาภังปฏิทิเม
มารำถวายองค์ปู่
ก็ถึงจริงๆเนาะ
นะมานาโคอริ
พอถึงจริงๆนะคะก็
ครับผม
ยะเมตไตโย
สาธุกับองค์ปู่นะคะก็น่าจะเป็นองค์ปู่นะช่วยดลจิตดลใจนะคะแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ
โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สกาเรนะชัยยะชัยยะ
ที่
เวสสุวรรณ
ช่วยเข้าไปดูให้ค่ะ
ราชานาคามหาลาภังปฏิ
ครับผมชื่อคลิปว่าอะไรครับ
คลิป
ทิเม
เจอหลักฐานสำคัญค่ะ
นะมะนาโคอริยะเมตไตโย
ชื่อหลักฐานสำคัญเนาะ
แต่คลิปนั้นนะเข้าไปดูแล้วไม่เครียดนะ
โพธิสัตโตนะโมพุทธา
อื
กัปตัน
ยะ อิ
เข้าไป
ม
มินา สกาเรนะชัยยะ
ดูแล้วขำกิ้งเลยนะคะ FC
ใช่ไหมโอเค
ชัยยะ เวสสุวรรณราชานาคามหาลาภังปฏิทิเม
ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับนะ
ค่ะ
อาจจะเพิ่มเป็น 200,000 ก็ได้
นะมะนาโคอริยะเม
อ๋อ
นะครับนะ
ตไตโย
เพราะว่าบางคนเข้าไปดูแล้ว
โพธิสัตโตนะโม
น้องเม้น
ติดใจแบบ
พุทธา
ค่ะตา
เข้าไปดูแล้ว
ยะ
ยิ้มเจอยังคะยังไม่เจอ
มันคลายเครียดดีเข้าไปดูเลยหลายครั้ง FC
ใช่ก็เลยเข้าหลายครั้งเนาะ
ข้าพเจ้านางพล
บอกว่า
นะคะ
ค่ะ
ศรีเรือนนามก็ได้มาถวายแล้วนะคะ
แต่ว่าเห็น
ให้กับ
พ่อใหญ่ เห็นแม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่ระพีพันธ์นะคะ
คุณบัวคำนะคะ ที่บนไว้นะคะ
อืม เดี๋ยวเม้นเดี๋ยว
แม่ผู้ใหญ่ก็กำลัง
ให้กับเจ้า
เล่าให้ฟัง
อธิษฐานนะครับเนาะ
ดำนะคะเนาะเจ้าดัมมี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูตอนรำนะครับนะ
คะก็ได้หายนะคะก็เลยได้มาทำตามนะคะ
อืม
ได้มาถวายองค์ปู่ปฏิเกตนาคาแล้วนะคะ ขอให้ครอบครัวของเขาจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทุกประการแล้วก็ขอให้เจ้าดัมมี่จงเดินได้เป็นปกติในเร็ววันด้วยเถิด
อ๋อ
รำแต่เช้า
นี่เป็นการ บนนะคะเนาะมาบนเนาะ
ยังค่ะยังอีกชุดหนึ่งนะ
ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ
ยังอีกชุดหนึ่งอันนี้ไม่ได้ลำค่ะไม่ได้ลำค่ะลุงจิม
เพราะนี้ว่าเฉย
อ้าว ไม่ได้รำเหรอ
เอามาอีกเจ้าหนึ่งนะคะ จะได้ลำเจ้านั้นนะคะ เดี๋ยวท่านไหนแล้วคะนี่
ๆอ๋อ
ค่ะ นี่นะคะ เราก็
เจ้าที่สองนี่รำใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะข้าเจ้าที่สองรำนะคะ
โอเค อ๋อนึกว่ารำเลย
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ได้ทำให้ เจ้าดัมมี่แล้วนะคะเนาะ
มีอยู่จ้ะ
แม่ผู้ใหญ่ก็ได้ทำให้แล้วค่ะ มีไข่100 ฟองนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัย9 พวง แล้วก็มีพานบายศรีด้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้9 อย่างนะคะ
โอเคครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ชุดแรกก็คือไม่ได้รำนะครับนะขอพรเนาะ
ค่ะ
ให้กับ
ทำตามสัญญาเพื่อนบนไว้สำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเจ้าดัมมี่หายก็เดินได้อยู่นะคะเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ที่สองนี่ก็จะมีรำ
สวัสดีจ้า